อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวตลาด อืม นัดแถวบ้านนะครับวันนี้ เอ่อ นี่ครับ อ่ะ พอสักพักถึงก็คุณภรรยากับคุณลูกก็เดินครับ ซ้าย ขวา อุ้ย เจอกล้วยหิน อุ้ย แล้วผักพื้น อุ้ย ปลาไหลเผือก อื้อหือ ลูกมดครับ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ครับนี่ครับ อืม สักพักต้องกินข้าวก่อนครับ กินข้าวก่อนรองท้องครับก่อน อืม ชอบกระปรุงเข้าไป แล้วก็ใส่พริกปรุงเข้าไป <coughs> พอปรุงก็อร่อยดูหน้าตาเลยครับน้องเป้อร่อยมากเลย อื้อหือ ผมกาแฟดำตามเหมือนเดิมครับเหมือนเคยครับเหมือนกาแฟดำครับ อ่าตอนนี้ก็สนทนา อืม ยายขายดีไหมครับ อืม ไม่ดีเลย ไม่ไหวช่วงนี้ขายยาก อืม ก็ไม่ไหวยิ่งหยับ เงียบมาก อืม แต่ก็ดีใจนะที่คุณหนูมาซื้อของคุณยาย อืม คุณยายพอได้ขายได้ อืม อ่ะ หมดครับ ไม่อร่อยแต่หมด คิดตังค์ อุ้ย แก้วขาวมันดาปากดำจังเลย อื้อหือ อันนี้ด้วยเหรอ นี่ อันนี้คุณซื้อมาเหรอ เปล่าค่ะ อืม อิ่มแล้วก็เดินต่อครับ เดิน แล้วก็เดิน อ้าว มาเจอสิ่งที่ถูกใจแล้ว หยุดกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ อ่า ดูเพื่อตัวนี้นะครับ อืม คุณพ่ออยากได้ปลา อยากได้ปลาตัวนี้จังเลย โอ้โห ตัวนี้น่ารัก อืม ปลากัดอยากได้ อืม เออ พี่ก็ เอาที่พายเขาต้องเลี้ยงอย่างนี้นะครับ ต้องมีกะละมังใส่น้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาทำไมแล้วก็เทเพิ่มลงไปเผื่อน้ำไม่พอครับ เทลงไป อ๋อ ถูกใจแล้วครับ ซื้อต่อเลย เอ้ย ซื้อเลยครับ ซื้อ ซื้อ ไป พอได้แล้วซื้อ อ้าว อยากกลับครับ ได้แล้วอยากกลับนะครับ โอ้ย อยากกลับบ้านจังเลยได้ปลาแล้ว อ้าว นี่กำไรอยู่พม่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่อยู่พม่าครับ ผมว่านะ ผมว่าไม่ใช่ วางก่อนแล้วครับ อื้อหือ เขาบอกกำไรอยู่พม่า ไม่ใช่ อ้าว เหรียญครับ สองสี่หกศูนย์ โอ้โห นี่แบบอายุน่าจะนานมากแล้วครับ โอ้โห อื้อหือ ไม่น่าของจริง อันนี้ลูกจากครับ ลูกจาก ผมเพิ่งรู้จักว่าลูกจากนะ เป็นอย่างนี้นะครับ พวงจาก คุณพ่ออยากกลับบ้านแล้วอะ อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านเร็วๆ อย่าไปไปเรียกปลาแล้ว อ้าว สิ่งที่เจอเดินมาใช่ไหมมาเจอสิ่งที่ถูกใจครับ สีเขียวครับ อุ้ย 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 สีเขียว โอ้ย อย่างนี้มันน่าจะใช่แล้ว คอแห้งขึ้นมาทันทีแล้วครับ สีเขียวแบบนี้ <coughs> เฮ้ย ต้มอะไรดี อุ้ย จ่ายครับ ไม่ต้องคิดมากครับ จ่ายเลยครับ ยี่สิบ จ่ายไป อ๋อ ไม่ต้องคิดมากแล้วครับ จ่ายไปก่อนเลยครับ ยี่สิบ จ่ายเลยครับ เออ ถูกใจครับ ถูกใจครับ จ่ายไปครับ โอ้ย รีบกลับเลยครับ อื้อหือ ถูกใจผมละ อ่า ซื้อเห็ดไปเพิ่มครับ <coughs> แล้วก็ซื้อกบ อุ้ย กบ โอ้ น้องกบ แล้วก็หัวไชเท้า โอ้ ตีน เยอะแยะเลยครับ ตีนเยอะแยะเลยครับ ตีน อ้าว มาเจอชะโดแล้วครับ ถูกใจครับ ถูกใจครับ ชะโดต้มยำครับ ถูกใจใส่ใบสีเขียวลงไปครับ <coughs> ถูกใจเยอะแยะเลยครับ มีปู ปลา อื้อหือ ปลาช่อน โอ้โห ตัวนี่เป็นโลครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห แม่ค้าคึกคักมากเลยครับ โอ้โห นี่ปลาตัวใหญ่ไม่รู้ปลาอะไรครับ แต่ตัวใหญ่มาก โอ้โห ดูหมูดิ สุดยอด โอ้โห สี่ห้าหัวเลย อืม กิฟต์ช็อปครับ อื้อหือ มาเจอกันอีกแล้วครับ